ขอโทษนะครับ ขอถามโปรโมชั่นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พี่วุฒิ
พี่มาตามคำเชิญแล้วนะ พี่ดีใจด้วยจริงๆอะ ไหน พาพี่ไปดูความสำเร็จของปอหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ เชิญคุณผู้ชายทางนี้เลยนะคะ
จริงๆความรักที่ผ่านมาสอนอย่างหนึ่งเลยคือ อย่ารักใครแบบมากแล้วก็ง่ายเกินไปอะจนเราแบบไม่มองหาว่าเขาใช่คนที่เราต้องการจริงไหมคือที่ผ่านมาเราเห็นเขาเราถูกชะตาเขาเราเลยรักเขาถ้าหลังจากเนี้ยก่อนที่ปอจะรักใครมันคงทำให้ปอรักคนยากขึ้นอะปอจะไม่รักคนนั้นจนกว่าเขาจะคือคนที่ใช่ของปอจริงๆอะ